โหดญี่ปุ่น
เข้าสู่เบรกที่ 2 ของรายการครับ ตอนนี้คุณตันโฟกัสก็
สวัสดีครับ
เดินทางมาถึงอีกแล้ว
ครับ
ไม่ใช่เดินทางมาถึง
ไม่ช้าไม่สาย
ฮะรถติด
ก็ไม่ใช่ตันโฟกัสครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นหัวหน้าก็อย่างเงี้ย
ไม่ทำนี่
โหลประกาศ
อ๋อ
รายชื่อผู้โชคดี
นะฮะเอางั้นเดี๋ยว
เตรียมมาจับกันไง
เอางี้หัวหน้า
จับเลยป่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอดูหลักฐานนิดนึงทัวมือหน่อยเพราะรายการเรานี่รักความยุติธรรม <laughs> นี่ฮะดูฮะไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมครับโกอคุณทรจะใช้วงล้อหลักที่2หลักที่7ครับเพื่อจับนะครับฉลากอ่ะแน่ใส่กันหน้าดูเลย
จับ
ลุ้น
รีบเปลี่ยนช่องกันเลยนะรีบเปลี่ยนช่องเลยนะแหมแหมแหมอ่ะใครเป็นผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวผมจะให้หัวหน้าตัดโชว์อีกนิดนึงฮะ ไม่ได้ครับผมชอบความยุติธรรมฮะ
แหวนเหวินไม่ใส่มาเลยนะครับ
ชอบความบริสุทธิ์ครับแล้วผมก็จะค้นแล้วนะครับอ้าวนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีเอ่ยโกก็ไม่มีนะอ้าวโชว์ด้วยครับอ้าว
วงล้อหลักที่หนึ่งฮะ
นี่ครับ
หยิบเลยครับหัวหน้าคนด้วยหัวหน้าคนด้วย
คนอีก หนึ่งรายชื่อใช่ไหมครับ
หนึ่งรายชื่อก่อนครับ
เอาทีละตัวอันนี้เป็นเกง
อันนี้ของนพกิจ
นพกฤษก่อนนะครับ
อ๋อนี่นพกิจนะครับ
เอานพกิจครับนพกิจครับ ผู้ที่โชคดีได้รับกางเกงนพกิจน้ำปลาตอหอยมุกได้แก่ทัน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 แทน
แท ม
ทันทันแทน
อ่านไม่ออก
เขาอยู่เมืองที่คู่กับป้า
มวงคู่กับป้าก็ต้องเป็นลุงเลยครับ
คุณปิ๊กเมืองลุงครับโอ้นะ
คุณบิ๊กเมืองลุงครับตบมือด้วยครับมาคุณส่งมา3ข้อความเองฮะคุณลงทุนได้น้อยมากแล้วก็ได้
เห็นไหม
เหลือเชื่อ
กางเกงตัวนี้ไป
ฮะคุณปิ๊กเมืองลุงครับ
คุณบิ๊กเมืองลุงนะครับถ้าเกิดว่าคุณ
ฮะแล้วก็
ได้ยินประธานโทษได้ดูรายการเราแล้วเห็นชื่อคุณออกหน้าจอโทรทัศน์ที่เรียบร้อยแล้วกรุณาส่งที่อยู่มาโดยด่วน
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
นะครับอ่ะตอนนี้ครับเป็นรางวัลของก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีโชว์อีกนิดได้ไหม
ต่อไป
คุณป๋องมั่งดีกว่า
พี่ป๋องมั่งพี่ป๋องโชว์หน่อย
โอ้โห
นี่ฮะดูฮะนี่นะครับ นี่ฮะ
มือผมชอบจับคนใต้อ่ะ
จะใช้วงล้อหลักที่1 และหลักที่8เพื่อจับรางวัลกางเกงของก้องศักดิ์
ครับ สิทธิ์บุญมี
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 ณบัดนาว
มีอะไรกุ้งกิ้งอยู่
นะฮะจะเป็นใครครับนี่ฮะนี่ฮะเห็นกันเลยนะครับนี่เห็นกันเลยนะครับ
นะฮะ
ผู้ที่ได้กางเกงก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีได้แก่ ทันทาราลันทันแทนทันทันแทน
เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย
น้องอะไรครับเนี่ย
น้องเด้งพระรามสี่
น้องเด้งพระรามสี่ครับขอแสดงความเสียใจทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นคุณบิ๊กและคุณน้องเด้งนะฮะเพราะว่ากางเกงก้องศักดิ์กับนพกิจหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
หาย ผู้เล่นครับคือเลยครับเดี๋ยว
อยู่ฮะ เดี๋ยวเขาเชิญหน่อยจะกางเกงมาแล้วฮะกางเกงมาแล้วครับ
กางเกงมาเลยครับ
อันไหนของน้องเด้งนะ
ครับผม
แม่เสียดาย
อันนี้ นพกฤษ
นี่นพกิจนะครับเป็นของทางด้านใครครับหัวหน้าจับได้บิ๊ก
อันนี้ก้องศักดิ์ บิ๊กเมืองลุงนะครับ
บิ๊กเมืองลุง
ครับคุณด้านนี้ฮะ
แล้วครับ อันนี้ของน้องเด้งพระรามสี่ครับกางเกงของก้องศักดิ์
โอ้ยน้องเด้งพระรามสี่เก่งมากนะฮะ
ครับ
คุณปิ๊กนะครับไม่ใช่บิ๊ก
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
ปิ๊กครับนี่ครับ
ปิ๊กกีตาร์ครับอันนี้กางเกงของนพกฤษ
กลิ่นนี่หอมฉุยครับ
ยังโชยครับ
ชุยครับ
กลิ่นหอมฉุย
ครับผม
เอาอย่างนี้นี่ของคุณอะไรนะคุณบิ๊กใช่ไหมครับ
ครับ
คุณ
คุณ
อันนี้
บิ๊กครับ
ปิ๊ก
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
คุณปิ๊กพัทลุงฮะ คุณได้กางเกงของนพกิจแล้ว
ครับ
คุณยังได้รอยจูบของโกออกคุณทรด้วยครับ
แถมไปจวบหนึ่ง
ไปหนึ่งจวบหัวหน้าไปจวบด้วยเด้
ครับผม
คุณ
หัวหน้าเป้าดีกว่า
ไม่ไหว
คุณโกเขาตั้งใจมานานแล้วก็รอโอกาสมานาน
ฮะ ครับ
ครับก็
ครับเดี๋ยววันนี้ ต้องอย่างที่บอกครับรายการเราวันนี้เนื้อหาแน่นเอียดเลยทีเดียวครับก็ผู้ที่โชคดีก็เดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งนะครับคุณปิ๊กเมืองลุงครับ
นี่มาแล้ว
ได้กางเกง
คุณส่งที่อยู่มาเลยนะคุณปิ๊ก
ครับได้กางเกงของนพกฤษน้ำปลาต่อหอยมุกครับแล้วก็น้องเด้งพระรามสี่นะครับได้กางเกงของก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี
คุณได้ ครับ ครับส่งมาด้วยนะครับน้องเด้งพระรามสี่ที่อยู่นะฮะ
ครับผม ส่งที่อยู่
ครับ
ครับผมเอาละครับตอนนี้อย่างที่เกริ่นทิ้งท้ายไว้ในเบรกแรกครับเราจะไปชมชีวิตในปัจจุบันณวันนี้ครับของทางรัตนพล สวรพินครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับผมจะมาพาท่านเนี่ยสัมผัสกับชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็เรื่องราวของอดีตแชมป์โลกที่มีสโลแกนฟังแล้วขนลุกทุกครั้งครับ ชัยโยชัยโยย่าโมออกศึกครับนั่นก็คือรัตนพล สวรพินครับหรือว่าเขาทรายน้อยของเรานะครับแม่ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้ขึ้นชกทีไรนี่ พ่อแม่พี่น้องเนี่ยต้องหยุดแล้วก็ดูเขาครับต้องดูเขาเพราะว่าเขามีสไตล์การชกที่ดุดันรุนแรงแต่นี่ครับทำไมผมต้องมายืนอยู่ตรงนี้ครับนี่ก็คือวัดพระธรรมกายนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับที่ผมต้องมาวันนี้นี่เพราะว่ารัตนพล สวรพินครับเขาคิดฆ่าตัวตายครับทำไมอดีตแชมป์โลกของเราต้องคิดฆ่าตัวตายทั้งที่ธุรกิจของเขาก็ดีทำไมเมื่อ3 เดือนที่แล้วเขาถึงฆ่าตัวตาย เขาโทรมาหาผมเมื่อน้องโทรมาผมก็ต้องรีบมาเลยครับ ไปที่บ้านปรากฏว่าเขาไม่อยู่ใจผมหายแวบเลย เขามาอยู่ที่วัดพระธรรมกายนี้ครับมาที่จังหวัดปทุมธานีจะมาอุปสมบทนะครับอุปสมบทเป็นครั้งที่4ครับเดี๋ยวเราไปถามเขาเลยดีกว่าครับว่าชีวิตของเขาทำไม3 เดือนที่แล้ว ถึงอยากจะ ตามผมไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้มานั่งอยู่กับอดีตแชมป์โลก อดีตแชมป์โลกจะบอกว่าผู้ยิ่งใหญ่เหรอเขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงๆครับโดยเฉพาะ คำจำกัดความหรือว่าสโลแกนในตัวเขาครับว่าไงนะครับ
ชัยโยชัยโยยาโมกศึกครับ
ต้องดังกว่านี้ครับ
ชัยโยชัยโยยาโมกศึก
นี่ครับ เขายังอยู่ในใจของประชาชนชาวไทยทุกคนครับ รัตนพล ส วรพินหรือก่อนเลิกนี่เป็นก่อเกียรติ
ก็เขียน
รัตนพลก่อเกียรติยิมนะครับ อดีตแชมป์โลก ยิ่งใหญ่เกรียงไกร
สองสมัยสองสมัย
สองสมัย ก่อนที่ผมจะตามหาเจอ โอ้ยเล่นเอาเหงื่อตกเลยครับเพราะว่าวัดพระธรรมกายครับที่จังหวัดปทุมธานีนี่ ต้องบอกเลยว่า ผมไม่เคยเห็น สิ่งก่อสร้างทางธรรม ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ ดูน่าจะเป็นอมตะดูแรงศรัทธาครับจริงๆครับท่านผู้ชมครับทั้งแรงศรัทธาทั้งสิ่งต่างๆเนี่ยอยู่ในสองตาแล้วก็เต็มเปี่ยมด้วยหัวใจของผมจริงกว่าผมจะตามหาตัวรัตนพลเจอโหท่านผู้ชมครับ เหนื่อยพอสมควรเลยครับ ไม่ได้แอบ
ไม่ได้แอบ
หรือว่าแอบมาครับ
ผมเคยบอกกับตัวเองว่า จะขอตายอยู่ที่นี่ครับ
ขอตายที่นี่ หมายถึง
เมื่อก่อนชีวิตไม่ดีแต่ก่อนชีวิตผมดีแต่มาบวชแล้วชีวิตผมกลับดีขึ้น ชีวิตผมกลับดีขึ้นผมจะขออยู่ที่นี่ครับ เมื่อก่อนผมคิดฆ่าตัวตายด้วยนะ
ประมาณกี่เดือนครับที่คิดฆ่าตัวตาย
ประมาณ3 เดือน 4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่า ผมขอบวชพ่อแม่ครั้งสุดท้ายนะ
เดี๋ยวผม ต้องทำใจนิดนึงครับ บวชครั้งนี้ เป็นครั้งที่
ครั้งที่3ของผมอะ
3นะครับท่านผู้ชมครับคำว่าชายสามโบสถ์เนี่ยนะครับไม่ใช่ใช้กับพระพุทธศาสนาไม่ใช้กับศาสนาพุทธเรานะครับชายสามโบสถ์ที่เขาพูดกันถึงนี่คือบวชสามศาสนาครับพุทธ อิสลามแล้วก็คริสต์ใช่ไหม แต่สำหรับพุทธศาสนาเราบวชกี่ครั้งก็ได้ครับจิตใจไม่สงบบวชเลย พอจิตใจสงบ กลับเข้าทางโลกนิดนึงเพราะทางโลกมันไม่สงบจริง กลับมาอีก
ครับ
นี่ครั้งที่สี่
ครั้งนี้เป็นครั้งที่4ของผมอะเพราะว่า ครั้งที่แล้วผมไม่ได้ไปขายบะหมี่อยู่ที่ถนนข้าวสารนะจิตใจผมไม่สงบนะครับเพราะว่าพักหลังมีแต่คนเข้ามากวนผมผมอยากให้ใจผมเย็นนะผมอยากให้ใจผมเย็นที่ผมได้กลับมาบวชอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมเกือบชกตำรวจไปฮะผมพูดง่ายว่าผมเกือบต่อยตำรวจนะ ดีที่ว่า หลวงพ่อบอกผมใจเย็นไว้นะผมเลยต้องใจเย็นและผมไม่ได้ชกตำรวจครับแต่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับ
ไม่ไหวเหมือนกันอย่างนี้เอางี้ครับย้อนไปอดีต อันแสน สดใส หนทางปูด้วยดอกกุหลาบแหมเดินไปทางไหนก็สดใสซับซ่าครับมีแต่คน พี่โบเอ้ยรัตนพลเอ้ยเอ้ยขอลายเซ็นครับโอ้ยชัยโยชัยโยยะโม สโลแกนของเขาถูกกล่าวขานถูกเรียก ถึงทุกครั้งที่เดินทางไปไหนก็แล้วแต่ ยิ่งใหญ่จริงๆครับ รู้สึกว่าช่วงที่ ดังสุดๆนี่มีเงินเยอะนะ ทำรีสอร์ทไปด้วยเนี่ย
ไม่ครับเพราะว่า
ฮะ
ชกนานๆได้ชกทีเงินหมดป้องกันแชมป์แรกได้150,000ถ้าได้ป้องกันแชมป์แรกได้130,000ป้องกันไฟสองได้140,000ป้องกันไฟสามได้150,000 5 เดือนชกครั้งหนึ่ง7 เดือนชกครั้งหนึ่ง เงินหมดครับ
ทำไมถึงหมด
ก็นานๆชกครั้งต้องกินต้องใช้กันหมดนะครับ
19 ปีใช่ไหมต่อยมวยประมาณ5 ปีแล้วก็ได้เมีย
ครับ
คนปัจจุบันกับคน19 ปีที่แล้วคนเดียวกันไหม
ก็ คนเดียวกันยังอยู่ด้วยกันอยู่ครับ
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนที่ร้อยเอ็ดครับเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ชื่ออะไร
ชื่อน้ำฝนเจริญธาราครับ
หรือว่าน้องฝนนะยังรักกันดีอยู่ยังอยู่ด้วยกัน
น้องฝนครับ ก็อยากให้พี่ดูว่า ซีรีส์แชมป์ชีวิตผมนะ ดูว่าเขา ทำไงกับผมทำผม ถึงเล่นนี้บวชนะ แต่สุดท้ายมาก็ ชีวิตผมดีขึ้น นะฮะเพราะว่า
มีลูกกี่คนแล้ว
มีลูกด้วยกัน3 คนได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันนะจนได้หย่ากันนะฮะ หย่ากันสุดท้ายมานี้หลังจากที่ผมได้เข้าวัดมาเนี้ย เขาโอเคเขาเชื่อใจผม เขาพยายามไม่ทำผม เสียใจแล้วก็โอเคผมก็ยอม ไปจดทะเบียนกับเขาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
จดทะเบียนอีกครั้งลูก3 คนละผู้ชาย
ผู้ชายคนโตผู้หญิง2 คนนะตอนนี้ลูกชายผมโตกว่าผมนะ75 กิโลครับตัวสูงใหญ่นะ
ต่อยมวยไหมลูก
ไม่ให้ลูกชกครับ
ทำไม
เพราะว่าไม่อยากให้ลูกเป็นวิบากกรรมติดตัวเอง
เฮ้ย
ครับ
รัตนพลต่อยมวยไม่ใช่วิบากกรรมนะ
ต่อยมวยมันไม่รวยครับเพราะว่าเป็นวิบากกรรมที่ผ่านมาไม่อยากให้ลูกชกเพราะว่าผมชกมวยเจ็บตัวที่ผ่านมาเจ็บตัวได้เงินน้อยนะครับบางคนก็ จำบ้านจำช่องไม่ได้เลย นะ บางคนก็ได้เงินน้อยก็ คิดมาก นะคิดมากก็ ไม่อยากให้ลูกคิดมากเลยไม่อยากให้ลูกชกดีกว่าผมเลยยอมเจ็บตัวคนเดียวดีกว่า
โบ รู้ไหมว่าคนไทยรู้จักเราแน่นอนเขาทรายน้อยรัตนพล ส วรพิน มีน้ำหนักหมัดที่รุนแรง บู๊ดุดันเดินหน้าเดิน ตลอด ดีกรีของเรา มีอะไรมั่ง
ดีกรีผมฮะ ถกสาย ใจตรวงไส้ครับเป็นแชมป์ IBF นะฮะเป็นแชมป์โลก IBF 2 สมัยฮะป้องกันได้18 ครั้ง2 สมัยครับ
รุ่น
รุ่นมินิเฟส105 ปอนด์ครับ
เสียแชมป์
เสียแชมป์โลกเมื่อปี 40 ครับ เป็นแชมป์โลกเมื่อปี 35 นะแต่ 40 ผมเสีย
เสียใครจำได้ไหม
กับโซรีเปเตโรครับมวยอเมริกาใต้ครับ หลังจากได้เป็นแชมป์โลกผมก็ได้มาไปร้องเพลงกับวงสุนารีก่อนครับตอนแรก ไปเดินสายร้องเพลงกับวงสุนารีก่อนร้องบ้างไม่ร้องบ้างผมก็ต้องกินต้องใช้ไปวันก็เงินก็ไม่ค่อยจะมี จนได้ขอมากลับมาชกมวยใหม่อีกครั้งหนึ่งกับเจวรพิน นะครับ
นั่นคือ comeback ครั้งที่สอง
ครับผมกลับมาภาค2ได้แชมป์นะได้แชมป์ IBF อีกครั้ง นะ ได้แชมป์ IBF มาอีกครั้งหนึ่งป้องกันแชมป์ IBF ครั้งที่6ครับผมเลยเสียแชมป์
ภาคสองป้องกัน6ครั้ง
6ครั้งครับ เพราะว่า
ครั้งที่สามที่ comeback นี่มีโอกาสขึ้นชิงไหม
ก็ มันใกล้จะชิงเต็มที่อยู่แล้ว นะใกล้จะชิงเต็มที่อยู่แล้ว112 ปอนด์นะขึ้นมาชก112 ปอนด์นะครับ
เราพลาดเพราะอะไร
เพราะว่าผมคิดว่าผมคงอิ่มตัวแล้วครับเพราะว่าชกมากแล้ว มันได้เงินน้อยเลยไม่อยากชกแล้วเบื่อแล้วนะ มาได้เงินน้อยนะครับ ยิ่งชกยิ่งได้น้อยครับ
แต่ว่า คุณก่อเกียรติพานิชยารมณ์ เขาพูดถึงเราไว้ เขาบอกว่า ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังดู ครับและที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี่ก็คือคุณก่อเกียรติพานิชยารมณ์นะครับโปรโมเตอร์สังกัดก่อเกียรติกรุ๊ปเป็นเขาเรียกว่าหัวเรือใหญ่ของก่อเกียรติกรุ๊ปนะครับถ้าให้พูดก็คือเป็น โปรโมเตอร์ท่านสุดท้าย ที่สร้างรัตนพลแล้วก็หยุดตรงนั้นแค่ตรงนั้นพูดถึงรัตนพลสักนิดครับ
ก็รัตนพลก็สิ่งสำคัญนะครับคือนักมวยเนี่ยนะครับผมเรียนได้ว่า ถ้าหยุดชกหรืออะไรต่างๆสำคัญที่สุดขอให้เป็นคนดีนะครับเป็นคนดีของสังคมนะครับอันนี้คือ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับและผมก็เชื่อมั่นว่าอย่างรัตนพลเนี่ย ถ้าเขาจะบวชนะครับสู่ร่มกาสาวพัสตร์นะครับผมก็เรียนเลยว่า เราชาวไทยไม่ว่าเฉพาะผมนะครับก็อนุโมทนาด้วยนะครับ ขอให้เป็นคนดีเนี่ยผมถือว่าสำคัญที่สุดครับ
เมื่อ3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาคิดฆ่าตัวตายทำท่าจะฆ่าแล้วด้วยเนี่ยอยากจะบอกอะไรเขาสักนิดไหมครับก่อนที่เขาจะ
ก็ต้องผมเพิ่งทราบเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนเลยว่า โอเคผมอยู่ในวงการมวยนะครับบางครั้งบางคราวอาจจะไม่ทราบทุกอย่างทุกเรื่องนะครับก็เรียนเลยว่าทุกอย่างนะครับเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยต้องมีปัญหาให้แก้นะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ทางก่อเกียรติกรุ๊ปก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับเพราะว่าผมเรียนว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องมีปัญหานะครับเราใช้วิธีการแก้ปัญหานะครับก็คงต้องฝากเตือนน้องเขาไว้ว่า ชีวิตเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งมีค่านะครับพ่อแม่ให้เราเกิดมาก็ ต้อง รักษาให้ดีนะครับแล้วก็ถ้าเขาจะคิดจะบวชแล้วผมก็อนุโมทนาด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
เป็นไงเขาบอกร่างกายสังขารเราไม่ไหวจริงไหม
ผมบอกว่าพูดง่ายๆว่าผมชกมวยมากๆแล้วผมอิ่มตัวนะผมชกมวยมากแล้วผมอิ่มตัวผมไม่อยากชกละ
เงินทองไม่มีเลย ต่อยมวยไปด้วยขายบะหมี่ไปด้วย ขายบะหมี่มากี่ปีฮะ
ขายบะหมี่อยู่ตรงนั้นได้มา 7-8 ปีครับตรงที่บางโพครับ
บางโพ
ครับ
เริ่มขายตอนแรกนี่เอารถเข็นมาเลย
ก็รถเข็นมาแล้ว จ้างรถเข็นมาก็ไปให้ร้านบะหมี่เขาออกให้ แต่ต้องรับบะหมี่เส้นบะหมี่เขา
ตอนนั้นน่ะได้ข่าวพี่แวะไปกินบ่อยนะ
ครับ
มือนี่ข้อเกร็งเลย ขายดีมากเพราะว่าโบ้โม้เลย ยืนคุยไปด้วยโอ้ย ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แชมป์โลก
ก็จงก็เป็นแชมป์โลกอยู่
บะหมี่แชมป์โลกครับติดไว้ที่หน้าร้านเลย
นักมวยสู้ชีวิตมาฮะ
คนผ่านไปผ่านมาก็แวะกินครับแต่กว่าจะทำได้ถ้วยหนึ่งก็ถ่ายรูปอยู่นั่นน่ะคุยอยู่นั่นน่ะโอ้ยสมัยผม วันหนึ่งก็เลยขายได้ประมาณ10ถ้วย เพราะคุยไปประมาณ8ชั่วโมง ดีว่าภรรยามาช่วยขายอยู่
มาจะมาภรรยาผมมาทำก๋วยเตี๋ยวมาก่อนนะทำก๋วยเตี๋ยวมา20 กว่าปีครับ
ครับตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่ถนนจักรพงศ์ครับตอนนี้ ผมเดินมาจากบางลำพู ล้อมาเล้งนาฬิกาครับเขาบอกว่าค่ายมวยสวรพินเนี่ยอยู่หลังเล้งนาฬิกา แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวของรัตนพลครับ ก็อยู่ที่ค่ายมวย มาเตรียมการที่จะออกขายในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูดีกว่าครับว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวของรัตนพลเนี่ยที่ภรรยาเขาขายอยู่เนี่ย ตอนนี้เป็นไง น้ำฝน นี่ครับกำลังหั่นเลยนะ วันหนึ่งนี่ หมูใช้หมูกี่กิโลเนี่ย
ถ้าคันเดียวก็ประมาณ7 กิโลค่ะ
7 กิโลยืนดีกว่า ได้วันหนึ่งก็ เกือบแสน
<laughs>
หัวเราะอย่างนี้แสดงว่าเกิน
ก็พอเลี้ยงครอบครัวได้อะค่ะ
อ๋อนะครับรายได้พอบอกได้ไหม
บอกได้ค่ะ
ประมาณวันหนึ่ง
วันหนึ่งก็5,000
5,000 นี่
6,000
หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือ
หากค่าใช้จ่ายเหลือประมาณ1,000
1,000 เดียวเองเหรอเฮ้ยได้ 5-6,000 มันน่าจะเหลือสัก
ก็ให้ลูก
2-3,000 นะ
และทุนล่ะคะ
ก็ทุนไง
ก็4,000ละและลูกล่ะ
ลูกอีกอ๋อลูก
คนละ 300ก็มันก็ต้องเข็นไงคะ
นี่ครับลูกครับ เดี๋ยวมาใกล้ๆ อาหน่อย มาคนเล็กด้วยมาเร็ว นี่ก็คือลูกสาว
คนเล็กค่ะ
คนเล็กเหรอครับของละนี่คือครอบครัวของรัตนพลนะครับที่เราพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมนี่ ลูกสาวคนโตแม่ชื่อน้ำฝนลูกชื่อน้ำหวาน
ค่ะ
แล้วคนโต
ชื่อบีค่ะ
ชื่อบีอ้าวทำไมไม่มีน้ำอ่ะ
โบ้ไงคะเหมือนพ่อ
อ๋อบีก็โบ้ น้ำหวานก็คือน้ำฝน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีบอย
บอยก็คือลูกชาย
ค่ะคนโต
คนโตมาช่วยบ้างไหม
เปลี่ยนกับน้องสาว
อ๋อ
น้องสาวเขาจะกลับประมาณ4 ทุ่ม
น้องสาวก็คือน้องบี
เพราะเขาเรียนค่ะ
ครับน้องน้ำฝนน้ำหวาน ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำหวาน
น้ำ
น้ำหวานเลยนะเรียนชั้นอะไร
ป.3
ค่ะ
ป.3 คุยถึง ชีวิตนิดนึง
เขาคิดว่าบวชแล้วมัน ได้บุญ
อืม
เราจะได้ขายของแล้วเก็บเงินได้อย่างเงี้ยแต่ก่อนเราขายของ คือเขาไม่ได้ทำบุญเลย
อืม
เราก็ไม่มีเงินเหลือ ถ้าบวชเขาคิดว่าบวช เราก็ต้องมีบุญ
อืม
เราก็ต้องเก็บเงินได้
ทำไมเงินถึงไม่มีเหลือ
ทำไมล่ะคะ ไม่รู้ค่ะมันมีรายจ่าย
อืม
เยอะแยะค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนไปขายมีม็อบสนามหลวง2 ปีเต็มๆเราขายได้วันหนึ่งเกือบ20,000หมื่นกว่าขึ้น เงินไปไหน
หมื่นขึ้น
อืม
ทุนละคะ ก็ต้องหักทุนด้วย
อ่าฮะ
เฉพาะจ้างคนหอก็4 คนคนละ 500
อ๋อ ช่วงนั้นนี่ขายดีมากตอนนี้ไม่ได้ลำบากอะไรที่บวชก็เพราะว่า อยากได้บุญ
อยากเสริมบุญ
แต่ ที่ฟังมารัตนพลไม่ได้พูดอย่างนั้น เขาบอกเพราะว่าเขาน้อยใจ น้ำฝน เพราะอะไรถึงน้อยใจเรา
ก็จริงๆอ่ะคืออยากจะให้เขาไปขายซีดีคนละทางเงี้ย
อืม
เมียขายบะหมี่ผัวขายซีดีอย่างเงี้ยมันก็จะได้มาเพิ่มกัน
แล้วซีดีดีไหม
ดีนะคะ
ดีเหรอ
คืออย่างเขาขายเนี่ยแผ่นละ 99บางคนที่เจอเขาก็รัตนพล100อย่างเงี้ยหรือ 500อย่างเงี้ย
อืม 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 ก็รายได้ดี อ่า
มันก็ยังดีกว่าคันเดียว
อืมที่แท้ก็ยังรวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อะไรยังขายได้ยังมีเงินเหมือนเดิมแถมออกหนังทำหนังด้วยขายซีดีหนังตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมล่าสุด
ก็ ทางตั้งแต่ที่ผมบวชมาที่วัดธรรมกายนะพอดีหลวงพ่อท่านก็ทำซีดีแชมป์ชีวิตอยู่เพราะเป็นชีวิตของผมนะเป็นชีวิตจริงๆของผมนะ
อืม
ผมดูทุกครั้งแล้วผมร้องไห้ทุกครั้ง ก็ผมนั่งรถ จากวัดธรรมกายนั่งรถไปนั่งรถที่ญาติโยมเขาทำบุญนะไปทำบุญที่วัดธรรมกายนะเขากลับบ้าน ก็คล้ายๆว่าหลวงพ่อบอกผมอะหลวงพ่อบอกว่าเราทำเราซีดีมาขายนะ
เอ่ยชื่อได้ไหมครับ หลวงพ่อ
หลวงพ่อธรรมชโยครับเขาเอ่ยนะครับ
อืม
เป็นหลวงพ่อที่ผมเคารพอยู่ทุกวันทำให้ผมมีชีวิตอยู่ทุกวันนะครับเพราะว่า เป็นชื่อว่าหลวงพ่อธรรมชโยครับ ท่านก็ทำซีดีแชมป์ชีวิตให้ผม นะ ผมก็คิดได้เรา มองเห็นคนขายมาลายอยู่ไฟแดงเนี่ย ก็เพราะว่ารัฐมนต์เอาซีดีมาขายไปสิ ขายว่าหลวงพ่อบอกผมเหมือนกันนะพอนึกขึ้นได้สุดท้ายมาผมก็รับซีดีที่พัดไปขายก็
เลิกขายบะหมี่เลยมาขายซีดี
ให้แฟนขายซีดีไปให้แฟนขายบะหมี่ไปผมก็ขายซีดีเพราะแฟนมวยเยอะ
อ๋อครับเพราะว่าเรา ไม่เพราะว่าเราขายบะหมี่ไม่ได้หรอกเราเจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้
ขายซีดีดีกว่า
ไม่เจ้าชู้ครับไม่เจ้าชู้เพราะว่า
นะ
แฟนมวยทั้งนั้นเขามาคุยกับผมเพราะเขาดูผมชกอยู่มวยอยู่ฮะ
อืม
เพราะว่ามีแต่แฟนมวยทั้งนั้นที่เขามาชอบมวยมาเชียร์เขาสาเชียร์นะแบบผู้หญิงผู้ชายเขามาเชียร์กัน
ท่านที่ฟังรายการนี้อยู่หรือว่าดูรายการนี้ ถ้าท่านสนใจบุตรหลานหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักมวย หัวหน้าคณะโปรโมเตอร์ เพศชายทุกวัยนะครับ สนใจที่จะมาร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ ภาคฤดูร้อน พระภิกษุสงฆ์100,000 รูป มาได้ใช่ไหมที่นี่
ครับ มาได้ที่วัดธรรมกายปทุมธานีนะครับ
ครับ
ตอนนี้เปิดรับถึงวันที่25นะครับ
ครับ
ไม่
นะ
จิตใจที่ดีแล้วและอย่าง <laughs> ออกไปแล้วชีวิตดีขึ้นครับดีขึ้นเพราะตอนนี้
อืม
ผมหลังจากที่ว่าผมบวชเสร็จแล้วผมก็จะออกไปรวยต่อนะฮะเพราะว่าผมขายบะหมี่ได้
นี่ครับ
คือแล้ว
นี่ก็ไม่ได้จนนี่ตอนนี้ใช่ไหม
มาตอนนี้ผมก็คิดว่าผมไม่จนนะตอนนี้ผมกำลังจะรวยครับเพราะว่าหลวงพ่อตั้งชื่อร้านบะหมี่ผม
กำลังรวยดีกว่าอย่ากำลังจะกำลังรวยเลย
ครับ ครับตอนนี้กำลังรวยครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านตั้งชื่อร้านบะหมี่ผมว่า
นะ
รัตนพลยอมรวยครับ ร้านยอมรวยครับ
รัตนพล ยอดรวย
ร้าน ยอมรวยครับ
ยอมรวย
ร้านยอมรวยครับ
จะบอกอะไรให้ไหมเมื่อกี้พี่ร้องไห้มา เพราะว่าน้องชายของเราเรามีพี่น้องกี่คน
ผมมีพี่น้องทั้งหมด14คนเสียชีวิต8คนครับตอนนี้เหลืออยู่6คนครับ
จำน้องชายที่ชื่อรัตนชัยได้ไหม
จำได้ครับก็ยังโทรหากันอยู่ฮะ
เอาอย่างนี้ไปฟังรัตนชัยนะครับสวรพินหรือว่า
เล็ก
เจ้าเล็ก พูดถึงพี่คนนี้บ้าง รัตนชัย วันที่ รัตนพล สวรพินยิ่งใหญ่บนเวทีนะ เราจำภาพเหตุการณ์ ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ
เมื่อก่อนนี้ พี่ชายเป็นแชมป์โลกนะฮะ ก็เขาไปไหนเขาจะร่าเริงนะ ว่าเขาทำเพื่อประเทศชาติ ทำให้ไปไหนแบบว่า ให้คนรัก นับถือครับ แต่พอมาตกอับแล้ว ผมจำได้ครับ ช่วงพี่ชายที่ว่าโดนรถ แฟนเขาภรรยาเขาอะ โดนรถชน ไปที่โรงพยาบาลไปเยี่ยมแฟนเขา รัตนพลนี่ไปหยิบหนังสือปั๊บ แต่อีกคนหนึ่งเขาปัดดอกเฮ้ยมันยังไม่ได้รับอนุญาต วันนั้น ผมอยากจะ ไม่รู้จะทำไงผมอยากจะ ตีเขาจริงๆวันนั้นว่า ผมเคยคิดว่ารัตนพลก่อนดังนี้เขาบอกว่าพี่อ่านไหม ครับเดี๋ยวนี้ก็รัตนพลจับอะไรไม่ได้เขาจะห่วงทุกอย่าง ผมก็สงสารพี่ชายครับ
จนถึงวันที่เขาเป็นแบบนี้เนี่ยชีวิตเขาคุกคีมากเลยล้มลุกยิ่งใหญ่นึกถึงพี่ชายแล้วเรา รู้สึกยังไงสะท้อนชีวิตกับตัวเราไหม
ครับผมเขาสู้อยากให้ลูกมีอนาคต เขาสู้ฮะ ผมก็ถ้าผมมีตังค์ผมก็จะช่วยเขาครับ เพราะตอนนี้น้องชายก็ลำบากผมก็ลำบากครับ ก็ผมอยากจะให้ สมาคมมวยช่วยดูแลอดีตแชมป์โลกหน่อยนะครับ ให้เคย ทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติ ผมอยากให้สมาคมในโลก ช่วยดูแลหน่อยนะครับ
ปัจจุบันเราก็เก็บขยะ
ครับผม เลี้ยงตัวไปวันๆครับ เลี้ยงตัวไปวันๆครับ
ถ้าให้ช่วยพี่ก็ไม่ไหว
ครับผม
สงสาร
ครับก็สงสารครับก็ ผมเป็นเทรนเนอร์เป็นที่ค่ายมวยสวรพินก็ได้เงินเดือนพอเลี้ยงตัวครับ
ชีวิต ใช่ไหม
ครับผม
ถ้าตัวเราไม่สู้แล้วใครจะสู้
ครับผม
ใช่ไหมแล้วรัตนชัยสู้ไหม
ก็ผมอยากจะสู้ครับ
ทำไมต้องอยากจะ ทำไมเราไม่สู้ ไหนเราบอกให้พี่เราสู้ไงแล้วทำไมเราอยากจะ
ผมสู้ตลอดครับสู้ตลอดครับ
แล้วเราอ่ะรักน้องไหม
ก็ พี่น้องทุกคนผมรักนะ ถ้าไม่รักน้องนะผมไม่ชกมวยแล้วครับ ผมไม่หนีชกมวยแล้วครับเพื่อผมทนเห็นน้องๆกดมือกินมือไม่ได้ครับ เอาไว้ดูซีดี ชีวิตผมนะครับผมไม่อยากให้น้องผมอดมือกินมือครับ
ยังไงอุดหนุน เจอบะหมี่ รัตนพลบะหมี่แชมป์โลก
ยอมรวย
ยอมรวย ที่ไหน
อุดหนุนได้ที่นั่นครับ
ครับผมอุดหนุนเขาครับซีดี ในรายการเรามีแน่ครับ20 แผ่นที่เราจะให้ท่านผู้ชมมาร่วมสนุกและรับไปดู แล้วซาบซึ้งดูแล้วน้ำตาไหล เก็บเอาไว้แล้วไปหาซื้อมาอีก ซื้อเยอะๆอุดหนุนเขาคนนี้ครับ
พ่อแม่ครับผมนายปรีชาเจริญตราหรือรัตนพลนะ พ่อแม่คือผู้ยิ่งใหญ่ ในชีวิตผม นะครับที่เปรียบไม่ได้แล้วคือพ่อแม่คือใหญ่ที่สุดแล้วผมรักพ่อแม่นะครับผมอยากบวชครั้งนี้บวชให้พ่อแม่ตัวเองฮะ บวชให้พ่อแม่ตัวเองเดี๋ยวก็ น้องชายด้วยนะครับน้องชายถ้ามีโอกาสได้บวชก็บวชเถิดเพราะว่าพี่ เหนื่อยพอแล้วพี่เจ็บตัวพอแล้วพี่อยากให้น้องสบายมีชีวิตที่ขึ้นอยากชวนน้องบวชน้อง ถ้าน้องมีโอกาสบวชก็น้องบวชเถิดนะแล้วครอบครัวน้องจะได้ดีขึ้น พี่รัก พ่อแม่น้องทุกคนนะครับ แฟนมวย น้องนักมวยที่ซ้อมมวยอยู่ขนาดนี้ชกมวยอยู่ขนาดนี้ถ้ามีเงินก็เลยเก็บจ้าเพราะว่าชกมวยนานๆแล้วคงจะต้องอิ่มตัวแล้วคงจะไม่อยากชกมวยเมื่อนักมวยหลายคนเขาไม่รวยกันนะครับอยากให้น้องเก็บเงิน ให้มากๆก็แล้วกันนะถ้า น้องอยากบวชก็มีโอกาสบวชก็ติดต่อทางรายการทีวีเขาก็ได้นะครับรายการทีวีเขาติดต่อทางรายการ งานบวชอยู่นะครับ